สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด กมธ.ปปช.ข้องใจ สส.ภูมิใจไทย ไม่โดนฟ้องข้อหาฟอกเงิน ผิดโกงสหกรณ์ครู 17 มีนาคมที่รัฐสภานายธีรชัยพันธุมาศ สส.บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ในฐานะโฆษกคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎร แถลงผลการประชุมว่าเนื่องจากนายวิทย์ อัครสันติกุล ประธานชมรมสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูขอนแก่นจำกัด ได้ทำเรื่องขอให้กมธ.ปปช.ดำเนินการตรวจสอบการทุจริต จำนวนเงิน 400 ล้านบาทของสหกรณ์เมื่อต้นปี 63 ที่ผ่านมา โดยเรื่องนี้มีการกระทำผิดเมื่อปี 2554 มีการยักยอกเงินและทำเอกสารสิทธิ์ปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมในการเบิกเงินจากธนาคาร ซึ่งเป็นการโยกย้ายเงินจากจังหวัดขอนแก่นมาที่กรุงเทพมหานคร และมีการถอนเงินประมาณ 340 ล้านบาท ซึ่งผู้ร้องและสมาชิกสหกรณ์เกิดความสงสัยจนตรวจสอบพบเมื่อปี 2562 และนำเรื่องมาร้องเรียน นายธีรชัยกล่าวว่า กมธ.ปปช.ได้ดำเนินการตรวจสอบมาตลอด มีการเชิญผู้ร้อง เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ทั้งตำรวจอัยการ สำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.และ เอกสารของธนาคารเพื่อมาตรวจสอบว่า มีการยักยอกจริงหรือไม่ จนนำไปสู่การดำเนินคดีกับผู้กระทำผิด ซึ่งการกระทำความผิดดังกล่าวนั้นเป็นกรณีการยักยอกทรัพย์และเกี่ยวข้องกับนักการเมืองพรรครัฐบาล โดยเบื้องต้นนั้นกมธ.ตรวจสอบแล้วพบว่า มีการทำหนังสือชดใช้เงินคืน แต่หลังจากนั้นก็ยังไม่มีการชดใช้คืนเงิน จึงนำไปสู่การตรวจสอบจนกระทั่งทางอัยการได้มีการสั่งฟ้อง2คดีคือ 1 คดีอาญาที่ 258/2564 ฟ้องเมื่อ 1 เมษายน 2564 และ 2 มีการฟ้อง 4 คน คดีแรกฟ้องนายเอกราชช่างเหลา สส.บัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทย ในขณะที่เป็นผู้จัดการสหกรณ์ คดีที่ 2 ฟ้องนาย นพรัตน์สร้างนานอก กับพวกอีก 3 คน เป็นคดีหมายเลขดำที่ 89/2564 เมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2564 ซึ่งทั้งสองคดีมีข้อหาเดียวกัน คือยักยอกทรัพย์ ปลอมแปลงเอกสารสิทธิ์ และร่วมกันใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม และขอให้ชดใช้เงินจำนวน 400 ล้านบาทให้แก่ผู้เสียหาย ซึ่งขณะนี้คดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาล โดยจะมีการนัดพร้อมคำให้การจำเลยในวันที่ 25 มีนาคม 2565 หลังจากนั้น มีการรวมทั้งสองคดีเข้าด้วยกัน นายธีรชัยยังกล่าวว่าวันนี้กมธ.ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่ากรณีดังกล่าวเกี่ยวข้องกับการฟอกเงินด้วยหรือไม่และ ทำไมไม่ฟ้องครั้งเดียวกันระหว่างฟอกเงินและยักยอก เพราะคดีฟอกเงินนั้นข้อหาแรงกว่าอีกทั้งยังเกี่ยวกับผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยได้รับคำชี้แจงว่ามีการโอนเงินจากสหกรณ์ไปจริงและเหตุที่ต้องรีบฟ้องเป็นคดียักยอกและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอมนั้นเนื่องจากใกล้จะขาดอายุความในเดือนมิถุนายนปี 2564 ส่วนสาเหตุที่ไม่ทำคดีฟอกเงินไปด้วยนั้นกมธ.ยังได้รับคำชี้แจงที่ไม่ชัดเจนโดยอัยการระบุว่าสามารถฟ้องคดีฟอกเงินภายหลังได้แต่กมธ.ต้องการให้เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยชอบธรรมให้เต็มทุกข้อหา จึงให้อัยการไปดำเนินการ เรื่องนี้ต่อไปโดยไปสอบถามพนักงานสอบสวนและปปง.ว่าเหตุใดถึงไม่ฟ้องคดีทั้งนี้ อัยการเจ้าของสำนวนมารายงานต่อกมธ.ปปช.ในวันที่ 29 เมษายนความคืบหน้าล่าสุดยื่นตีความแน่ปมนายก 8 ปีหมอชลน่านลั่นแค่รอเวลาเชื่อยุบสภาปลายปี ที่พรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐระบุจะมีการยุบสภาช่วงสิ้นปีนี้ว่าปกติพลเอกประวิตรไม่เคยพูดถึงทิศทางการเมืองพูดแต่ไม่รู้ไม่รู้แต่ครั้งนี้นะพลเอกประวิตรพูดชัดเจนบนสมมติฐานที่เป็นไปได้สูงมากเพราะรัฐบาลต้องการอยู่ยาวที่สุด ถ้ายุบสภาช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนหรือธันวาคมจะเกิดการเลือกตั้งในช่วงต้นปี 2566 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีจึงยังไม่พูดอะไรเพราะเห็นว่าตนเองนั้น มีอำนาจการยุบสภาอยู่แล้ว จึงพยายามหาช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดคือยุบสภาแล้วได้ประโยชน์สูงสุดทางการเมือง ดังนั้นคิดว่าที่ระบุจะอยู่ถึงเอเปกเพราะต้องการอยู่จัดงานเอเปก จนเป็นที่ชื่นชอบทำให้ประชาชนเห็นว่าแก้ปัญหาโควิด -19 ได้ทำงบประมาณผ่านแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเรียบร้อยก็จะดึงคะแนนนิยมกลับมาได้แต่ถ้าอยู่ครบเทอมจะเป็นประเด็นกระแสพลเอกประยุทธ์ถดถอยนายแพทย์ชลน่านกล่าวถึงการยื่นศาลรัฐธรรมนูญตีความวาระการดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ว่าเรื่องนี้ฝ่ายค้านแสดงจุดยืนชัดเจนมาตลอดหากมีเหตุหรือข้อเท็จจริง โดยครบวาระ การดำรงตำแหน่ง ในวันที่ 23 สิงหาคม เราจะยื่นตีความทันทีอย่างแน่นอน ความคืบหน้าล่าสุด หมอชลน่านเชื่อบิ๊กป้อมพูดความจริง ยุบสภาปลายปีนี้ ชี้ประยุทธ์แค่หาช่วงเวลาที่เหมาะสม ที่พรรคเพื่อไทยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรคเพื่อไทยกล่าวถึงกรณีที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีระบุว่าจะมีการยุบสภาช่วงสิ้นปีนี้ว่าปกติพลเอกประวิตรไม่เคยพูด ทิศทางทางการเมืองพูดแต่ไม่รู้ไม่รู้แต่ครั้งนี้นะพลเอกประวิตรพูดชัดเจนบนสมมติฐานที่เป็นไปได้สูงมากเพราะความต้องการของรัฐบาลต้องการที่จะอยู่ยาวที่สุดถ้าจะยุบสภาในช่วงปลายพฤศจิกาหรือธันวาคมก็จะเกิดการเลือกตั้งต้นปี 66 ทั้งนี้พลเอกประยุทธ์ยังไม่พูดอะไร เพราะเห็นว่าตนเองนั้นมีอำนาจประกาศยุบสภาอยู่แล้ว จึงพยายามหาช่วงเวลาที่เหมาะสม จุดที่เหมาะสมที่สุดคือยุบสภาแล้วได้ประโยชน์สูงสุดทางการเมือง โดยตนคิดว่าที่ระบุว่าจะอยู่ถึงเอเปก เพราะต้องการอยู่จนถึงการจัดงานเอเปกจนเป็นที่ชื่นชอบทำให้ประชาชนเห็นว่าแก้ปัญหาโควิด -19 ได้ ทำงบประมาณผ่าน แต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการเรียบร้อยก็จะดึงคะแนนนิยมกลับมาได้แต่ถ้าอยู่ครบเทอมจะเป็นประเด็นกระแสพลเอกประยุทธ์จะถดถอยนายแพทย์ชลน่านกล่าวว่ากรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญตีความวาระการดำรงตำแหน่งครบ 8 ปีของพลเอกประยุทธ์ว่าเรื่องนี้ฝ่ายค้านแสดงจุดยืนที่ชัดเจนมาโดยตลอดหากมีเหตุหรือข้อเท็จจริงโดยเมื่อครบวาระการดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในวันที่ 23 สิงหาคมเราจะยื่นตีความทันทีอย่างแน่นอนความคืบหน้าล่าสุดประชาธิปัตย์เลือดไหลไม่หยุดเอกนัฏประกาศลาออกขอบคุณชวนหลีกภัยสุเทพเทือกสุบรรณ นายเอกนัฏพร้อมพันธ์อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์และอดีตโฆษกกปปส.โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ระบุว่าขอบคุณและขอกราบลาพรรคประชาธิปัตย์ขอกราบขอบพระคุณพรรคประชาธิปัตย์ ที่ให้โอกาสผมได้แจ้งเกิดทางการเมืองกับการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบเขตในกรุงเทพมหานคร กว่า 10 ปีที่ผมได้อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้ นายเอกนัฏระบุต่ออีกว่าและได้มีโอกาสเรียนรู้ฝึกฝนเก็บเกี่ยวประสบการณ์ทางการเมือง ได้รู้จักกับผู้ใหญ่และพี่ๆนักการเมืองมากมายหลายท่านที่คอยให้การสนับสนุนแนะนำ จนผมได้มีโอกาสเป็นผู้บริหารพรรคการเมืองได้ทำการเมืองที่ผมรักอย่างสุดเต็มความสามารถ ทั้งหมดคงเป็นส่วนหนึ่งของความทรงจำที่ดีที่ผมจะจดจำไว้ตลอดไป นายเอกนัฏระบุอีกว่าขอบคุณท่านชวนหลีกภัยที่คอยให้คำแนะนำดีๆคอยสั่งสอนสสทุกคนให้เป็นนักการเมืองที่ดีขอบคุณท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่เป็นทั้งรุ่นพี่ที่ออกฟอร์ด ที่เป็นหัวหน้าที่ชักชวนผมเข้าพรรค เป็นนักการเมืองไอดอลที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับผมจนตัดสินใจเดินเข้าสู่เส้นทางการเมือง ขอบคุณสุเทพที่คอยสนับสนุนผมมาโดยตลอดแม้วันนี้ ทางการเมืองจะเดินไปคนละเส้นทางแต่ต่างก็มั่นใจในอุดมการณ์ของกันและกันขอบคุณพี่ๆสสเพื่อนสมาชิกพรรคและผู้สนับสนุนทุกท่านที่คอยให้กำลังใจ ทำให้ผมนั้นรู้สึกอบอุ่นแม้เวลาผ่านไปกว่า10 ปี แต่ยังคงทำให้ผมมีไฟมีกำลังใจมีแรงบันดาลใจที่จะทำงานการเมืองต่อไปวันนี้ผมได้ยื่นลาออก จากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ขออนุญาตกราบลาจากพรรค แม้จะเป็นการตัดสินใจที่ยากแต่ผมคงไว้ซึ่งความเคารพความรักและความผูกพันเต็มไปด้วยความทรงจำดีๆตลอดไปครับ นายเอกนัฏระบุ